เนี่ย
เออ ว่าหนูขัดรีบขัดให้หนูอาจจะไม่อยู่ไง
อ่า
มาดูเนื้องาน
เอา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 ดูเอาเลยส่อง
นะครับดูดูเนื้องานนะครับผม เนี่ยไม้จามจุรีไม้ฉับฉาเรานะครับผมดูเนื้องานมามาตรฐานขนาดไหน
เอ้ย
ดูลายนะครับชุดนี้
ฮะ
เป็นของลูกค้าจากขอนแก่นนะครับผมชุดสองเมตรนะครับ ดูสวยงามขนาดนี้ไม่ธรรมดานะนะครับอยู่ที่ช่างนะครับผม ช่างฝีมือดีรายละเอียดไม่ต้องห่วงอยู่ด้านล่างนะครับผม
ก็อันนั้นแหละก็ถ้าอย่างดู อย่างที่มาดูก็ทำอย่างนั้นเลย
ประมาณนี้
นะข้างลงข้างล่างก็ทำให้
รับประกันว่าตรงปกแน่นอนนะครับผม
อ่า
นี่หนาสองนิ้ว นี่
เนี่ย
อ๋อตอนนี้กำลังจะขึ้น
มัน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 ต้องต้องเช็ดให้หน่อยเพราะว่าละอองมันจะมาจับใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านี่อ้าวถ่ายได้เลยอย่างเงี้ย
อือหือ
นี่
ไม่ใช่แผ่นนี้ลายดีเนาะ
โอ้โหเป็นนี่สวยมาก
โอ้โหหน้ากว้างเท่าไหร่หน้ากว้างนะเนี่ยหน้ากว้างเป็นเมตรนะเนี่ย
ว่างอ่ะที่อันเนี้ยแป้เท่าไหร่นะ
อันนั้นนะแห้งสนิทเลย
มาดูด้วยดีมาก
เนาะ สวยไหมท่าน
ตัวนี้ก็ตัวสองเมตร
สวยมากเลยนะครับผม
อ่า
อันนี้ เจ๊ที่อยู่ขอนแก่นนะครับถ้าเห็นคลิป คลิปนี้นะครับยิ้มแน่นอน
อ่ะเฮ้รับรองได้เลยแน่
รับประกันเลยว่าสวยจัดเลย
ตัวนี้นะ ตัวนี้รับรองได้เลยว่า ดีไม้ดีมากเลยตัวเนี้ยเนี่ย
อื
เนี่ยไม้ดีเขาเขาดีมากเลยตัวนี้
ม ครับ
เนี่ยดูให้ดูได้เลยเนี่ย
โอ้โห
นี่
ไม้มันหลายปีแล้ว
ไม้มันไม้มันไม้มันดีนี่แล้วก็ไอ้ตัวที่นั่งนี่ก็เป็นแบบไอ้เนี้ยฝักมะขามไหมไม่ฝักมะขามนี่
ครับ อืม ครับ
สวยมากนี่
โอ้โหได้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 
นี่
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยนะ
อ่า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 
อืมเข้าทรงเข้ารูปเข้ารอยฮะ
ตัวไหนเจ้าชุดไหนก็ได้นะอ่า
อืมแล้วส่วนส่วนนี้ก็จะเป็นชุดเอ่อ สองเมตรห้าสิบนะครับ
อ่าตัวนี้ยังไม่ได้เช็ดเลยอะไรให้เลย
สองเมตรห้าสิบไม่เป็นไรเอารีวิวธรรมชาติไปด้วย
เดี๋ยว เอาเอาดูได้เลยดูได้เลยนี่เอา
นี่ ให้ดูแข้งขานะครับธรรมชาติเลยนะครับผมแน่นหนาดีมากเลย
นี่พอเช็ดแล้วมันจะเห็นไหมเว็บเลยไหม
โอ้โหเงาแวบเลย
นี่
โอ้โหลูกค้าที่ซื้อไปนะครับผมยิ้มแน่นอนนะครับ
เนี่ย อ่า
อยุธยาเนี่ยเราไปมาเมื่อวาน
เหรอโอ้ย
ไปเที่ยวไปไหว้พระมา
อืม ออกไปไหว้พระมา
ครับ
ขอให้การงานดีๆให้การงานราบรื่นเข้ามาเยอะ
ครับนั่นแหละให้งานเข้ามาเยอะๆแล้วเนี่ยอย่างรอยแตกเราก็จะอุดให้เขาเนี่ย
ๆใช่เก็บรายละเอียดให้อย่างโจ๊ะเลย
มันก็มันนะมันก็ปลวนะมันก็ปูนมาแล้วก็นิดนิดหน่อยมันก็นะ
อืม โอ้โห มาตรฐานเลยนะเนี่ยอืมโอเคเลยโอ้ถูกใจถูกใจ
อ่านี่อ่า
ถูกใจ อย่างนี้ถูกใจเลยชอบชอบชอบ เนี่ย
ครับ
แข้งขาอะไรที่มันเป็น ประมาณนี้นะครับ
นั้นนั้นธรรมชาติเลยเอาธรรมชาติ
อ่าเป็นธรรมชาติเลยนะครับผม
อ่า
จะกลัวแล้วขัดอะ
โจ๊ะ
เออ
ขัดเลย
นี่เอา
ท่านไหนสนใจนะครับรีบเลยนะครับผมชุดนี้มีเจ้าของแล้วนะครับไปอยุธยาส่วนชุดนี้ก็จะไปขอนแก่น อ่าอีกชุดนี้
ชุดชุดนี้ยัง
รีบเลยนะครับผมชุดนี้ก็เหลือมานั่งใช่ไหม
เหลือมานั่งไม่มีไม้ยังไม่มา
นายมาไงมา
ครับอ่านี่ดู
อ่า
อ่าอ่าอ่านี่
ออเดอร์ไว้ออเดอร์ไว้เลยนะครับ
นะ
ยาวสองเมตรห้าสิบ
ครับ
นะครับ
อ่านี่
นี่ให้ดูขาธรรมชาตินะครับประมาณนี้
ธรรมชาติ
แน่นหนา
ไปเร่งพี่โชคให้หน่อยดิพี่โชคไม่เอาไม้มาเนี่ย
อ่ะ
ตอนนี้แกกำลังยุ่งเลย
มา โอ้ เมื่อ
อืม
เวลานั้นก็มาจำเรา
อ
เวลาเสร็จแล้วก็ไปไปจำมามา
ืม มาดูลาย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  เดี๋ยวรูปนะเนียนโจ๊ะเลยนะครับผม
ให้ดู
หน้ากว้างประมาณเท่าไหร่ลุงขอตลับเมตรให้วัดดูอีกสักแป๊บหนึ่ง
อ้าว เดี๋ยวจะให้ดูตัวนั้นด้วยเอาตัวนี้อันนี้นะอ่านี่แปดสิบ
อันนี้วางออเดอร์ได้เลยนะครับ นู่น ตรงกลางโต๊ะนะแปดสิบ
แปดสิบ
อ่าต้นหัวโต๊ะนี่ก็คือน่าจะ
อ่า มันจะกว่าหน่อย
เอ่อกว่าหน่อย
อ่าแปดเกือบเก้าสิบอ่ะ
เกือบเก้าสิบโอ้โหคุ้มค่ามากนะครับ
อ่า ดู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 ตัวนี้นี่
อ่าได้ได้ได้ประมาณนี้นะครับตัวว่างนะครับผม
ตัวเนี้ยตัวเนี้ยไม้ของเขาดีมาก อ่ะ
อืม จากไปเป็นอันนี้ส่วนกลาง
ตัวนี้เก้าสิบสอง
เก้าสิบสองเลยโอ้โหเจ๊เอ้ยเจ๊ยิ้มเลยแหละ
อ่า ตัวนี้ตัวนี้ดีมากตัวเนี้ย
อ่า เฉพาะกลางต้นก็เก้าแล้วแต่แต่ส่วนหัวโต๊ะเนี่ยเป็นเมตร
ครับตัวนี้ตัวนี้ก็ เมตรกว่าเมตรสอง
อ่าโอ้ยิ้มเลยนะยิ้มเลยเจ๊ครับผม นี่ครับขอบพระคุณมากๆเลยเจ๊ที่เชื่อใจหนุ่มเกษตรนะรับประกันว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับผม
ตัวนี้ตัวนี้กลางมันจะเล็กหน่อย
อ่ามาดูมาดูตัวนี้ มันก็ตามตามธรรมชาติเนาะไม้มันเป็นไม้แผ่นเดียวนะครับผม
ครับ นะ อันนี้แปดสิบห้าแปดสิบหกกันแหละแต่หัวมันก็จะหัวมันก็จะใหญ่หน่อย
อ่า ใหญ่ อ่าอันนี้หัวโต๊ะ
หัวมันก็เก้าสิบห้า
อ่าประมาณปุ๊บ
กับเม็ดอ่ะ
อ่า เกือบเมตร
อ่า
ประมาณนี้ สวยมากนะครับ
มันมัน มัน ธรรมชาติของเขา
อันนี้ขึ้นรถเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ให้ชมนะครับว่า ช่างนะครับลุงลุงช่างเลิศเนี่ยนะ นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับที่ในการทำไม้นะครับเข้ามุงเข้าไม้เนี่ยโอ้โหรายละเอียดแกแบบสุดๆเลย
เอาเรื่องโยกเรื่องอะไรให้โยกได้เลย
อืม
ให้โยกได้เลย
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยแหละ
ครับ
อืม นี่อาจจะอันนี้อาจจะย้อนแสงหน่อยนะ
เออไม่มีผ้ารองเลยไง
มีลุงมีกระดาษไหม
ไม่มีผ้าอะไรให้รองเลย
ไม่ต้องลองแล้วตั้งเลยแหละ แต่ว่าเอาแค่กระดาษกระดาษ รองตรงเวลาเวลาเราตั้งเทิร์นอย่างเงี้ย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวยโจ้เลยครับผมสวัสดีครับ